โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเรื่องจะมาบอกนะครับ ก็นะ ก็ นะฮะนะ ก็ไม่อยากจะพูดอะนะนอนๆก็ เจ้านกตัวนี้นะครับผมนะนี่มันสามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับผมนี่นะครับเอามารวมมันสามารถเอามารวมกับทีเล็กตัวนี้ได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมและตัวนี้ผมก็เลเวล40แล้วด้วยสามารถเอามาผสมพันธุ์กันได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองผสมพันธุ์กันเลยครับผม นี่นะครับโอ้โหสุดยอดอ้าว ก่อนที่จะผสมพันธุ์กันนะครับผมขอถ่ายหน้าถ่ายรูปตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปผมก็จะถ่ายรูปไอ้เจ้านกตัวนี้นะครับโอเคนะ นกขอดูหน้าหน่อย โป ชอโอเค แต่ดูคุณผู้ชมดูดิพลังโจมตีมันกากมากเลยนะ83แล้วก็เลื่อนมัน217ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้เจ้าตัวนี้นะครับว่าเลือดกับการโจมตีมันโอ้อันนี้ก็ถือว่ากากอยู่นะครับผมเพราะว่า อันนี้86ใช่ไหมอันนี้น่าจะโหดกว่ามั้งเอ้ยอันนี้83กากกว่าอันนี้217นะครับอันนี้การโจมตีก็ประมาณเอ้ยเลือดก็ประมาณ224นะครับก็คือโหดกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปผสมพันธุ์กันเลยนะครับ ก่อนอื่นขอรับก่อน นะครับผม Evo 1 Evo 2 Evo 3นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปผสมพันธุ์กันเลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะไปประมาณนี้นะฮะ โอ้โหสุดยอดไปเลยอะผสมเลยอุ้ยเดี๋ยวมันใช้ตั้ง100เลยอะโอเคผสมเลยนะครับผมไม่แคร์ครับไม่แคร์โอ้โห แต่สิ่งที่ผมแคร์ก็คือ DNA นั่นแหละครับ โอ้โห แคร์มากที่สุดก็คือ DNA นั่นแหละครับ เอ้ยได้หรือเปล่าได้โอ้โอเค DNA ผมเหลือ4ครับคุณผู้ชมโอ้ สุดยอดครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับอู้ ก็แรงอยู่นะครับนี่อู้ดูดิว้าวว้าวว้าว คุณผู้ชมดูดิสัตว์กินเนื้อต้องอยู่ตรงนี้ครับผม เนี่ยผมอุ้ยสุดยอดอะเดี๋ยว โอ้เติมซื้อ200เลยเหรอโอเค อู้คุณผู้ชมดูดิอู้มันแดกเนื้อเปลืองมั้ยเนี่ยโอเค อู้การโจมตี102ครับผมคุณผู้ชมโคตรแรงแต่ตัวที่โหดที่สุดของเราในวันนี้นะครับก็คือคุณผู้ชมคงมันจำมันได้หรือเปล่านะ คุณผู้ชมคงจำมันได้หรือเปล่าครับโอ้โหโคตรโหดนะเลือดตั้ง700อ่ะคุณผู้ชมโอ้ โหดกันไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดกันก่อนเลยนะครับ เปิดการ์ดกันก่อนเลยนะครับอู้ได้คอยาวอีกหนึ่งตัวไม่เอาหรอกกระจอก เอ้ยคอยาวว่าแต่คอยาวมาสามารถผสมกับตัวอะไรได้ ผมดูก่อน โอเคคอยาวตอนนี้คอยาวเราเลเวล30นะครับ มันสามารถผสมกับตัวน้ำโอเคเดี๋ยวผมเป็น ก็โหดหรือเปล่าวะเนี่ยมันก็โหดได้มันก็โหดอยู่มั้ง โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยผสมแล้วกันนะแล้วไทรเซราทอปล่ะ ไทรเซราทอป ผสมกับสเตโก้โอเคครับก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ไอตัวนี้ล่ะอย่างนี้แหละไอตัวนี้แหละมาผสมกับตัวอะไรได้ ไม่มีให้ผสมว่ะ วู้ขาย 3,000 เลยเหรอได้ 3,000 DNA เอาเถอะครับคุณผู้ชมเพราะยังไงเราก็เติมซื้อใหม่ได้เนาะ ช่างมันเถอะไปขายเลยครับเซล ขายเลยครับ โอเค ได้ 3,000 นะครับคุณผู้ชม ตัวไหนที่เราไม่ต้องการนะเราก็จะขายออกไปนะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรายังก่อนอื่นนะครับเราต้องมาเติมอันนี้ก่อนนะ ประมาณสัก500ก็พอนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเติมกันเลยนะคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับได้600กว่าอันนะครับโอเคเราก็จะเอามาเติมอันนี้นะครับอุ้ยมัน โคตรแพงเลย โอ้โห เติมอีกแล้วมั้งเนี่ยต้องเติมอีกมั้งนะ โอ้โหเติมอีกครับคุณผู้ชม เติมอีก500เพชรนะครับ นี่ครับโอเคเติมเลย โอเคได้700กว่าเพชรนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยว แหลกอุ้ยเลเวล10แล้วคุณผู้ชมว้าว โอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้ว้าว คุณผู้ชม โอ้โหอีเดี๋ยวทำไมอาหารผมมันเยอะจังวะเนี่ย เป็นล้านเลยอาหารผมแม่งเป็นล้านเลยอะ อุ้ยอะไรอะช่างมันเถอะ โอเค อาหารผมมันเป็นล้านเลยอะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราย้ายที่ก่อนนะครับ แล้วเราทำทางเดินก่อนดีกว่า ปั๊บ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  โอเคครับผม มานี้ก่อนครับ นี่นะครับผมก็นะ เป็นไงสายเติมก็อย่างเงี้ย แต่ผมอยากได้ที่สุดก็คืออินโดบินัสนะแต่ผมไม่มีตังค์เติมดิ มันโหดเกินนะอินโดมินัสอะ ไม่มีตังค์เติมแล้วผมไม่อยากจะเติมแล้วแต่มันก็ต้องเติมอะเนาะถ้า EP ไหนมันแบบ หลายๆถ้า EP ไหนมันไอเนี่ยแล้วอะมันเยอะหลาย EP แล้วอะผมก็จะเติมซื้ออินโดมินัสแล้วนะถ้ามันแบบหลาย EP แล้วมันยังไม่ได้อินโดมินัสอีกอะผมก็จะเติมแล้วนะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ทีเล็กด้วย โอเคครับทุกคน ดู โอ้โหอะตุมติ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 ม โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมถ่ายหน้าตัวนี้มาด้วยดีกว่า เอ๊ะถ่ายรูปหน่อยจ้าโอ้เดี๋ยวผมกดผิดผมจะไปเปิดกล้องเปิดทำไมแล้ว จะเปิดทำไมเนี่ย โอเคผมกดผิดนะ ถ่าย ปึ้งโอเคครับทุกคนถ่ายที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอสร้างพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะนอนๆก็ผมก็เป็นสายเติมอยู่แล้วอ่ะนอนๆ แต่ผมจะไม่เติมเกมอื่นนะนอนๆเพราะว่า ผมชอบเกมนี้เกมเดียวนะที่ผมชอบเติมนะมันคุ้มมากเลยนะเวลาเติมนอนก็อยู่แล้วนอน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวโอเคผมก็ประมาณนี้นะฮะโอเค ประมาณนี้เลยนะครับแต่ผมว่าสร้างต่อมาตรงนี้ดีกว่าโอเคมันจะได้ดูดีหน่อย โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลยนะฮะ เฮ้ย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 อปติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ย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 ผมสู้อันนี้ดีไหมเนี่ย VIP ระดับ VIP ต้องสู้ใช่ไหมโอเคก็ตัวนกแพ้น้ำตัวน้ำเรา ไม่น่าเอาไปขายเลยกู ไม่น่าเอาไปขายเลย ไม่น่าเอาไปขายเลยแต่ก็ตัวนี้ก็โหดนะ อู้ ต่อไปก็จะเป็นตัวกินพืชนะเราก็เอาตัวที่โหดที่สุดของเรามาเลยนะเด้แล้วก็ ตัวพืชนะแป๊บนึง พืชชนะนกใช่ไหม เราไม่ มัน โอเคช่างมัน นกก็จะเอาพืชมานะอุ๊ย อุ๊ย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 โอเคตัวนี้โหดกว่า เฮ้ยทำไมตัวนี้มันโหดจังวะคอยาวเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มสู้กันเลยนะครับ นี่นะครับอย่างผมอยากได้ตัวนี้สุดเลยเนี่ยทีเล็กตัวเนี้ยทีเล็กตัวสีม่วงอ่ะ โคตรอยากได้เลยนะ โอเคช่างมันเถอะ แล้วก็รอเข้านะครับผมผู้ชม โอเคนะโอเคครับคุณผู้ชมนี่นะครับอู้ ดูดิมันตัวใหญ่กว่าเราตั้งเยอะอะแต่ดูเราดิตัวเล็กกว่ามันตั้งเยอะแต่เราแม่งโหดกว่าได้ไงวะ นะ โจมตีมาเปลี่ยนตัว หรือว่าไม่เปลี่ยนอู้เปลี่ยนโอเคโอ้ my gosh มันตีเราหนึ่งครั้ง คิดว่ากล้าใช่ไหมโอเคผมจะใช้ตัวนี้สู้ไปเลยนะครับ ปั๊บ มาสิครับ มาดิครับมึงอย่าชาร์จนะครับชาร์จกูตายนะโอเคมันป้องกันหนึ่งแน่เลย โอเคมันป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งใช่ไหมโอเค ป้องกันไปก่อน ปั๊บ มาป้องกันเอ้ยมันไม่ป้องอู้มันไม่ป้องกันน่ะอุ้ยมันโจมตีสี่มาดิครับโจมตีอู้ป้องกันหนึ่งแน่เลย โอเค ถ้ามันป้องกันหนึ่งแล้วก็ โอเคอันนี้เท่ากับ0 22นี่53 92 104ก็คือหมดแบ็คได้แหละโอเคมันป้องกันหนึ่งจริงด้วย งับแตก เฮ้อฉันแตกแล้วเป็นไงล่ะโอเคครับ อู้มันถ้ามันโจมตีหมดแม็กก็คือผมตายเลยนะเนี่ยแต่ว่ามันก็กลายเป็น โอเคโจมตีมาหมดแม็กโอเคหมดแม็กยังวะเนี่ยไม่รู้นะโอเค นะ ทาราโนซอรัสอู้ โจมตีทีเดียวแตกอ่ะตีไปสองอ่ะ มาป้องกันหนึ่งแตกแตกครับผม ไทแรโนของเราแค่ฟาดหาง ทีเดียวก็แตกโอเคตอนนี้นะครับผมคือไทแรโนของเรากับไอ้เจ้าคาโน่นะครับอู้คาโน่โจมตีแตกแน่นอนเราเอ้ยไม่แตกว่ะอู้หูโจมตีสามใช่ไหมตอนนี้ไทแรโนของเราโจมตีหมดแม็กเลยครับผมโอเคแตกครับผม เฮ้ยไม่แตกก็บ้าแล้วโอ้โห918โอ้โหโคตรโหด เดี๋ยวเราต้องไปสู้วันนี้นะครับผม โอเคโคตรโหดเลยครับ ต้องรอก่อน รอก่อนรอก่อนเฮ้ยเราได้อะไรเนี่ย โอเค อุ้ยเราได้มาอีก50อุ้ยเราได้การ์ดว่ะถ้าเราสู้เนี้ยโอเคสู้เลยสู้เลยเราจะสู้อู้แล้วเราก็จะเรามีเพชรตั้ง400ไม่เป็นไร นี่ใช้ให้หมด เติมใหม่ได้เพชรเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ โอเคครับผมพืชก็จะแพ้ทาแรโนของเรานั่นนี่อุ้ยน้ำก็จะแพ้นกนกนี่นกตัวนี้โหดสุด โอเค ต่อไปนะครับพืชก็จะ มีพืช2ตัวเหรอ งั้นเราก็จะเอาตัวโหดเราไปอีกตัวหนึ่งโอเค ก็คือสรุปว่า เรามีตัวเสียเปรียบแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่ามันเสียเปรียบเราทุกตัวเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยว เราเสียเปรียบ2ตัวดิ เออ ช่างมันโอเคครับคุณผู้ชมไป โอเคครับคุณผู้ชมก็ถ้าเสียงมันดังเกินก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะชาร์จก่อนเลยนะ โอ้เดี๋ยวถ้าผมโจมตีทีเรามันก็แตกแล้วเนี่ย อู้ไม่น่าเลยน่าจะโจมตีเนี่ยมันเปลี่ยนตัวครับ อู้แค่60ครับผมว่า51อะครับมาโจมตีหนึ่งมาดิเอามาดิเอามาเลย เอามาดิครับ เอามาดิครับ โจมตีหมดแม็กไปเลย โอเคแตก โป๊ะ เฮ้อ เย้มาแตกเป็นตัวเล็กๆครับคุณผู้ชม ผมชอบเรียกมันว่าหัวเหม่งนะไอตัวเนี้ย โอเคโจมตี2กระปอกกระปอกไปน้อง พี่เนี่ยจะโจมตีน้องนะเฮ้ยชาร์จไว้ก่อนดีกว่าน้องเฮ้ยมันไม่ป้องกันด้วย โอเคผมว่ามันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วมันชาร์จเหรอชาร์จเหรอชาร์จเหรอฮะโอเคป้องกันแตกไปนะครับ โป๊ะ979โอ้โหคราวนี้มาดิครับไทแรโนเราแค่ตัวเดียวก็ชนะหมดอ่ะ ผมว่ามันถ้ามันโจมตี6คือเราตายแล้วเนี่ย6อุ้ย4แตกอะฮือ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  นกเราอุ้ยนกแพ้ด้วย โอเคช่างมันเถอะ แต่ว่าเราก็โหดอยู่ใช่ย่อย เวละเวละ นี่แน่เป็นไง จิ้มตัวไปหนึ่งที เป็นไงล่ะ โอเคครับคุณผู้ชมถ้ามันโจมตีเราหมดแม็กมันคือเราตายแล้วนะ3ทีมันป้องกัน1แน่นอน โอเคแต่เราก็ยังชนะได้ โอเคนี่ไอ้กิ้งก่ากิ้งก่าจัดการมันมันป้องกัน1โอเคแตกแตกครับผมไม่แตกก็บ้าแล้วมี473โอเคครับผมคุณผู้ชมไม่ครับผมกิ้งก่าเราร้องคำรามโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะได้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรว้าวตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราได้ตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวเอียง ผมก็อยากจะรู้ อันนี้อะไร โอเค มันคือตัวเอียง ผมก็อยากจะรู้ เฮ้ยคอยาวด้วยเฮ้ยมันจะโหดโอ้โห139เพชรไม่โหดก็บ้าแล้วครับผมไม่โหดก็บ้าแล้วครับผม ไม่โหดก็บ้าแล้วว้าวโอ้สุดยอดไปเลย จะทำเสียงเล็กทำไมเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมโอ้แค่เลเวลแรกก็เลือดก็โหดแล้วนะเลือดมันก็เยอะแล้วนะ เลือดก็เยอะแล้วแต่ว่าเน็ตมันกากจังวะโอเคผมเราจะ นี่ครับผมโอ้โห หลุดแน่นอน เจ็บนั่นไง โอ้โหหลุดอีกแล้ว โอเคครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเติมเลยนะครับ เติมไปเลย โอเคครับผม โอเคเติมแล้ว โอเคระดับ VIP นะครับโอเคเรา คนที่เติมอ่ะคนที่ชอบเติมอ่ะผมเป็นคนที่ชอบเติมนะดูดิ โอ เคนี่มันพอมันหลุดมันจะไอ้นี่ใหม่เลยนะครับ โอ้ดูเลเวล10ดิ เลือดตั้ง262แล้วตัวเราอะ แล้วตัวเนี้ยล่ะ เลือดเท่าไหร่ครับ โอ้โห199นี่เลเวล30ไปเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้โหคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะไม่เอาตัวนี้ขึ้นหน้าปกนะครับผมจะเอาไอ้ตัวเนี่ยผมจะเอาขึ้นหน้าปกอย่างเงี้ยเอาไอ้ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่เอาไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัว เอ้ยหายไปไหนตัวนั้นอะตัวนกตัวนั้นอะ อ้าวเฮ้ยไม่เงิน อ๋อมันจะหายไปเลยนะครับถ้าผสมพันธุ์นะ โอเคผมจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้กับไอ้ตัวนกตัวนั้นอ่ะมันขึ้นหน้ารูปแล้วก็เขียนเป็นรูปบวกนะครับแล้วก็เท่ากับแล้วก็รูปงงนะครับผมรูปงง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 งโอเค โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวก็เราจะไปต่อสู้กันเลยนะครับ ผมจะเอาชิงบัลลังก์ตัวนี้มาให้ได้นะครับผมนี่โอ้ สู้กี่ครั้งวะเนี่ย โอ้โหกระจอกจังเลยอ่ะ กระจอกจังเลยอะครับทำไมกระจอกจังเลยอะ น้ำใช่ไหมน้ำก็ได้ผมเอาตัวที่แพ้ทางไปเลยไหม ไม่เอาดีกว่าเผื่อแพ้เผื่อแพ้นะ โอเคตัวชนะทางมานะครับ มันกระจอกอยู่แล้วอะนี่เป็นไงโอ้โหสุดยอดเลย นะจังหวะนี้เราก็ชาร์จไป ถ้าเราโจมตีหนึ่งทีมันก็แตกแล้วนะนะ ก็คือจบเกมเลยนะถ้าเราโจมตีหนึ่งทีอะ ก็คือมันโอเคโจมตีสองใช่ไหมกระโปก เราโจมตีสามเลยไป สามไปเลยไป นี่ โป๊ะฉกลงมาโอ้โห300กับ391โอ้ยเป็นไง นกลูกพ่อโอ้โหโคตรเก่งเลยนะฮะโอเค นะฮะสุดยอดไปเลยเปล่านะ ผู้ชมมันค้างแล้วมันค้างแล้วมันค้างแล้วโอเค อุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มีตัว20,000ด้วยผมเก็บเฮ้ยตัวคุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยว่าจะให้ผมซื้อตัว50,000กับ20,000จะเอาตัวไหนช่วยผมคิดหน่อยครับ ช่วยผมคิดหน่อยครับ จะให้ผมซื้อตัว20,000หรือ50,000ก็ช่วยผมคิดหน่อยนะโอเค โอเคนะครับ ไปดูกันเลยนะตัวต่อไป เป็นอู้ตัวน้ำสองตัวเหรอ ถ้าเป็นตัวน้ำสองตัวล่ะก็ ผมจะเอา ไทรันโน กับนกนะครับ ออกไปนะโอเคครับคุณผู้ชม นี่ไทรันโนลูกพ่อโอ้โห มัน โอเคเราต้องชาร์จก่อน มันโจมตีมา3ทีเราแตกแล้วเนี่ย เฮ้ย3หรือ4ทีนั่นแหละ โจมตี1แปลว่ามันป้องกัน1โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราโจมตีไปหมดแม็กเลยนะครับ นี่ โจมตีหมดแม็กไป นั่นไงป้องกัน1แตกไปดิครับ โป๊ะ โอ้โหสุดยอดครับผมเป็นไง สุดยอดตัวจริงนะอุ้ยมัน60เลยว่ะคราวนี้ โอเคถ้ามันโจมตีผมประมาณ2ทีผมก็น่าจะแตก แตกไหมขอให้เหลืออุ้ยเหลือ20โอเคโจมตีหมดแม็กแล้วนะมึงอ่ะต่อไปก็แตกซะ นี่แตกโดยใช้ไทแรโนตัวที่แพ้ทาง มันแตกโดย ตัวที่แพ้ทางครับผมโอ้โหมันกระจอกจริงๆเลยนะฝั่งมันนี่มันกระจอกจังเลยอ่ะ ตัวไทแรโนดิโคตรน่าเกรงขามนะ โอเคผมเราได้อีก10นะ โอเคครับผม โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวน้ำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะเอาตัวนกไป นก โอ้ใช้ได้หลายตัวด้วยโอเคเกรงขามเราเกินไปแล้ว เราจะ ประมาณ2ตัว กันนะ เรามีนกอีกไหมไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราโอ้ยเอา yes ไปเลย โอเคครับคุณผู้ชมมันเกรงขามเราเกินไปแล้วเราต้องชนะมันให้ได้อู้ดูดิอู้เลือดมันเยอะเหมือนกันนะ มันโจมตีเราประมาณ2ทีเอ้ย3ทีเราก็น่าจะแตก โจมตีมาดิ2ทีอ่ะอ้าวฉลาดด้วยฉลาดเหรอ เดี๋ยวก็รู้กัน นอกเป็นไงฉลาด โอ้ โจมตีมา2ดิอู้ไม่โจมตีด้วย ถ้ามึงไม่โจมตีก็ขอชาร์จไปอีก3แล้วก็ ชาร์จ1นะครับ คีมันชาร์จโตไอ้มันไอ้นี่2นะครับ เดี๋ยวเราจะโจมตีทีเดียวเลยนะโอเค มาในเวลาผมยัง3 4ชาร์จ1ห้าว ห้าวเหรอห้าวเหรอคือห้าวเหรอ1ครับผมอู้กระจอก อ้าวโอเคผม3ก็พอชาร์จ2ถ้าผมโจมตี2มันก็จะไอ้นี่นะครับ โอเคผมแล้วศึกนี้เป็นศึกชาร์จนะครับ ศึกชาร์จครับผม3 1 2 3โอเค4ด้วยโอ้มันเอาแต่ป้องมันเอาแต่ชาร์จอะครับคุณผู้ชม มันมี4นะ โอเคมันเหลือ3นะครับคุณผู้ชมผมว่า3นั้นมันน่าจะเอาไปชาร์จหรือว่าอะไรเนี่ย ช่างมัน เราโจมตี7ไปเลยครับ ไม่ครับผมแตกแน่นอนครับไม่แตกก็บ้าแล้วนะ ไม่น่าเกรงขามเราเกินไปแล้วอยากโดนใช่ไหมนี่595ว่ะอุ้ยโคตรแรง อ่ะเดี๋ยวเราเปิดสักใบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มสักใบหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชม โอเคสุ่มสักใบก่อนแล้วกัน สักกระใบสักกระใบ เดี๋ยวเราดูรูปก่อนว่าตัวอะไรเป็นอะไร ตัวไหนโหด ตัวไหนกากอะตัวไหนโหดอะตัวไหนกาก ผมว่าเราเอาคาโน่ดีกว่า ผมว่าเราเอาคาโน่ดีกว่า ตัวที่มีคาโน่น่ะ เอาไงดี เอาตัวกากๆนะ มีตัวโหดๆเลยอะ อันนี้มันน่าจะกากมั้งคุณผู้ชม เอาไปก็ได้ไป โอเคครับคุณผู้ชมก็ ดูนี้ตัวโหด มันไม่โหดอีกแล้ว มันไม่โหดอีกแล้ว มันมีตัวโหดอะครับคุณผู้ชม โอ้ผมต้องไอ้นี่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค มีแต่อะไรวะเนี่ย อีกลีอีกลีผมสุ่มมั่วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ไม่โหด ตัวนี้ไม่โหด เอ้ย ไม่โหดก็บ้าแล้ว เฮ้ย มันโหดปะวะ ดูดอีกลีว่ะ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนละครับ ก็รอดู EP ต่อไปนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย